สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลากดครับ ปลากด ปลากดว่า เปลี่ยนปลากดครับ เครื่องแกงก็มี ตะไคร้กระเทียมหอม พริกครับเครื่องแกงก็มีผักใส่ผัก ต้นหอม ใบตูครับ หรือแมงลักครับ แกงแบบบ้านๆครับ มาครับ มาแกงนำกันครับพี่น้อง ครับ มาแกงกันครับ เครื่องแกงตำเสร็จแล้ว ครับเครื่องแกงตำเสร็จแล้วครับ เครื่องแกงเน้นๆครับ หอมกระเทียมไม่ต้องตำละเอียดครับครับ แกงแบบบ้านๆสูตรคนหลังเขาครับ แกงหน่อไม้ดองใส่ ปลากดปลากด น้ำล้างครก ใส่หน่อไม้ดองลงเลยครับ ของไม่คาวลงก่อน ครับ น้ำเป็นไร เผ็ดเผ็ด สุดน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปลาร้าใส่เลยครับ ของแซ่บของนัวใส่ไปเลย ปิดไปกลางครับ ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง ผงปรุงรส ผงชูรสแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายครับ ชิมมันก่อนครับ ต้องใส่ปลาร้าไปไม่ต้องใส่น้ำปลาแค่ชิมมันก่อนยำมันเค็มครับ อืม พอดีครับ พอดีใส่ปลาลงไปนะครับ ปรากฏว่า ไข่ครับปรากฏไข่ ปิดฝาไว้ครับ ปลาใกล้สุกแล้วครับ ชิมครับชิมใหม่ ชิมอีกครั้งนึง อืม ครับครับ ใส่ ใบ ใบมะกรูดครับใบมะกรูด ต้นหอม ใบแมงลักหรือใบอีตูครับ ใบอีตู ใบแมงลัก ครับ โอ้เป็นแซ่บครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ดองใส่ ปลากดครับ แกงแบบบ้านๆครับแบบบ้านๆสูตรคนหลังเขาครับนะครับ กินกันครับ ลิ้นก็พันครับ นะครับกินกันครับพี่น้อง เราเหลียวลิ้นพัน โอ้สดน้ำโกโก้ครับน้ำร้อน นะครับกินกันครับ มาครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ มาครับกินกันครับ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลากดครับ ปลากด ครับเจียวเจียวบองครับเจียวปลาร้าครับ กินกับข้าวเหนียวเขาครับนะครับกินกันครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ